สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะออโต้4ประตูดีเซลมาฝาก 1 คันนะครับ มาชม Ford Ranger นะครับ คันนี้ Ford Ranger รถสวยๆ ปี 2012 นะครับ เป็นเครื่อง 2002 4 ประตูออโต้ดีเซลครับ รถจัดทรงใส่งามๆมาให้แบบนี้เลยนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ 279,000 บาทครับ 279,000 บาท รถสวยครบจบแน่นอนนะครับ ใครอยู่สาย Ford นะครับ จัดไปเป็น Wildtrak นะครับ ปี 2012 รถจัดทรงสวยๆมาให้นะครับ เป็นตัวยกสูง 4 ประตู รถสภาพโดยรวมเรียกว่าสวยครบจบแน่นอนนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ มาทดลองขับได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผ่อน 6,000 ไปปลายๆนะครับ คันนี้สนใจโทรเจรจานะครับ โทรสอบถาม หรือคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ไมล์ประมาณ 240,000 กิโลเมตรนะครับ มาชมคลิปรอบคันนะครับ คันนี้เรียกว่าสวยแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบและสนใจ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย ใส่ล้อโป่งล้อมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ คันนี้ขับ 2 นะครับ ขับ 2 ใส่สติกเกอร์ขับ 4 เพียงเท่านั้นนะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ขับสบาย ขับหล่อๆมาเลยครับ มาเลยครับ รถโดยรวมสวย สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ จัดทรงมาแบบนี้ ถูกใจก็มาทดลองขับนะครับ พร้อมขับกับเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด เราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากสมาชิกนะครับ ใครสนใจนะครับ เน้นโทรเจรจามาเลยนะครับไลน์ได้โทรได้ขอรูปขอคลิปได้นะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ4ประตูสวยๆเลยครับ ภายในก็งามภายนอกก็หล่อๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบแบบเดียวแล้ว แล้วก็งบประมาณแล้วครับว่าจะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ สวยนะครับแบบนี้นะครับ เป็น 4 ประตูออโต้เครื่อง 2002 ดีเซล รถโดยรวมเรียกว่าสวยครบจบหล่อๆครับ ซื้อไปหล่อเลยครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ใครที่อยู่สาย Ford Ranger นะครับ รถดี รถคัด รถเช็คเรียบร้อย รถหล่อๆแบบนี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 279,000 บาท ผ่อน 6,000 ไปปลายๆประมาณ 6 ปีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบพร้อมหรือไม่ใช่หรือเปล่าสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจได้เลยครับ รถสภาพนี้นะครับ รถสวยเกรดคัดดีๆมาฝากนะครับ ยิ่งคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ครับ เราคัดและเช็คมาอย่างดีแน่นอนนะครับ สภาพราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ตัวยกสูงนะครับ เป็นสูงแท้เลยนะครับ แล้วก็จัดทรงมาแล้วนะครับ ใส่ล้อแม็กใส่ซุ้มล้อ นี่เลยครับ เดี๋ยวต้องชมเครื่องยนต์ดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน